เมื่อไหร่ที่เรา ยอมนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ย ยอมรับในการที่เราจะเริ่มเรียนรู้ จากประสบการณ์ชีวิตของเราในด้านต่างๆ และเมื่อนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะยอมรับ ความเป็นตัวของเราเองได้ในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา จะบอกค่ะว่าเมื่อนั้นเราสามารถที่จะ เริ่มชีวิตใหม่ของเราด้วยทัศนคติที่มันตรงที่จริงแล้วก็ยอมรับกับตัวเราเองได้ที่เต็มไปด้วยความรักได้ด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าทำยังไงนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ เราอาจจะไม่เคยเข้าใจเลยนะคะว่าถ้าหากว่ากระบวนการที่เราเริ่มที่จะหยุด หรือว่าช้าลง แล้วหันกลับมานะคะ พิจารณา ความเป็นไปของเราเองจากประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่ผ่านมา ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นจุดตั้งต้นให้กับชีวิตใหม่ของเราด้วยทัศนคติที่ เข้าใจจริงๆนะคะ ประสบการณ์ด้านต่างๆของชีวิตทำให้เราเข้าใจไปในรูปแบบต่างๆ ความเข้าใจนั้นเกิดการรับรู้จากของสมองที่เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วตีค่าให้ความหมาย แล้วก็คอยที่จะบอกตัวเองค่ะว่าต่อไปนะ เราจะระวังค่ะ ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นอีก ต่อไปนะ เราจะ ไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก ต่อไปนะ เราจะ ระวัด เอ่อ ขอโทษค่ะ ต่อไปนะ เราจะระมัดระวังตัว ให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก ก็ในเมื่อเรารู้แล้วนี่นา ก็ในเมื่อเราได้มีประสบการณ์แล้วนี่นา ก็ในเมื่อเราได้เรียนรู้แล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าเราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้เรื่องต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดแบบประสบการณ์ที่มีมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะป้องกันมันได้ เราสามารถที่จะระมัดระวังได้ เราจะสามารถที่จะทำให้มัน ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตที่กำลังจะถึง และเราก็ต้องรู้สึกที่จะระมัดระวังตัว เป็นแบบนี้ไหมคะ กำลังจะบอกว่านั่นคือระบบของ วงจรชีวิตนะคะ ลองสังเกตดีๆ คำว่าวงจรเนี่ยมันก็เหมือนกับ วงจร แผงวงจรไฟฟ้า มันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ และถ้าวงจรที่มันเกิดขึ้น ลองพิจารณาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาถอดรหัสในการพิจารณาไปที่เหตุเลยนะคะ ลองพิจารณาว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในอีกระยะหนึ่ง มันเกิดขึ้นอีกใช่ไหม แล้วในอีกระยะหนึ่ง เกิดขึ้นอีกใช่หรือไม่คะ ลองดูตรงนี้ก่อนนะคะ ไปช้าๆ แล้วเราพิจารณาย้อนกลับค่ะ ตอนนี้ว่าที่เกิดสิ่งนั้นเนี่ย จริงๆแล้ว มันเคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พิจารณาลงไปค่ะว่าเรื่องเดิมหรือเปล่า เปลี่ยนก็แค่ตัวละคร เปลี่ยนก็แค่เวลาที่มันเปลี่ยนไป ถ้ามันเป็นเรื่องเดิมเลยนะคะ ใกล้เคียง ใกล้เคียงกับเรื่องเดิมเลย เปลี่ยนแค่รายละเอียดนะคะ แต่หลักๆเนี่ยมันคือเรื่องเดิม ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ลอง กลับมาย้อนดูว่าสิ่งที่เราเข้าใจ สิ่งที่เราเข้าใจในรูปแบบของความคิดว่าเราจะ ป้องกัน เราจะระวังไม่ให้ เรื่องเดิมเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นอีกกับชีวิต แสดงว่ามันไม่ได้ผลนะคะ สิ่งที่ผ่านมาแบบนั้นมันแปลว่าไม่ได้ผลละ ตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะคะ เราได้ข้อสรุปซึ่งเรากำลังถอดรหัสกัน กลับมาเริ่มที่การถอดรหัสกันแล้วนะคะ เริ่มตรงนี้ค่ะว่า ถ้าเราเห็นสาเหตุที่มันเป็นเหตุจริงๆ ในอดีตที่ผ่านมาเรายังแก้ไขไม่ได้ แสดงว่า เรายังไม่ได้ไปแก้ไขที่สาเหตุจริงๆ ขั้นต่อมาเนี่ยนะคะ ขั้นที่แค่ว่าเรายอมรับ ขอโทษนะคะ สักครู่ค่ะ ขอโทษค่ะ ขั้นต่อมาเนี่ยตรงนี้สำคัญนะคะ ตรงนี้สำคัญมันเป็นเรื่องที่เรายอมรับหรือเราปฏิเสธเท่านั้นเอง ขั้นต่อมาเรายอมรับค่ะ ใน ข้อผิดพลาด ใน ความ พลั้งเผลอนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะ มีได้เป็นได้ด้วยกันทั้งหมดเลย ในความที่เป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีต่างๆของชีวิต ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะปฏิเสธกัน เพราะว่าเราไม่ต้องการสิ่งนั้น แต่ด้วยความที่ยังไม่เข้าใจและยังไม่ยอมรับ เราจะทำสิ่งนั้นเพื่อให้เกิดขึ้นอีกในอนาคตค่ะ นึกออกหรือยังคะ แค่ว่าตอนนี้กลับมาที่เรายอมรับได้ค่ะ ลองสูดลมหายใจลึกๆนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะยอมรับตัวเองละ <laughs> สูดลมหายใจได้ลึกๆยาวๆนะคะ แค่ว่าเรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในความพลั้งเผลอที่เกิดขึ้นนะคะ ด้วยความรู้สึกดีค่ะ ด้วยความรู้สึกดีด้วย อ่ะดีนี่แบบไม่ได้ไม่ได้ดีแบบหลอกๆนะคะ ดีด้วยความรู้สึกที่เข้าใจค่ะ ว่าณเวลานั้นเนี่ยเรายังไม่เข้าใจ ณเวลานั้นเรายังมองไม่เห็น ณเวลานั้นเรายังไม่ได้ตระหนัก คำว่าตระหนักเนี่ยมันครอบคลุมความเข้าใจในระดับจิตใต้สำนึกเลยนะคะ หายใจเข้าแล้วลองปล่อยลมหายใจยาวๆไปอีกครั้งนึงค่ะ นึกถึงระบบวงจรแล้วลองดูค่ะว่าถ้าเราตระหนักเริ่มที่จะที่จะยอมรับได้แบบนี้ค่ะ มันสามารถที่จะเข้าไปเห็นได้จริงๆ ว่าเบื้องหลังตรงนี้สำคัญนะคะ ว่าเบื้องหลังสิ่งที่ก่อให้เกิดประสบการณ์ชีวิตในรูปแบบนั้นซ้ำๆมันคืออะไร ตรงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจใหม่ด้วยการยอมรับจริงๆ แล้วสามารถที่จะสร้างหรือว่ากำหนดชีวิตใหม่ของเราได้นับตั้งแต่ตอนนี้เริ่มได้เลยทันที และให้รู้เลยค่ะว่าการที่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยเราไม่โยนชีวิตของเราเนี่ยให้ไปอยู่ในความรับผิดชอบของใคร เราไม่ไปวางความหวังของชีวิตไว้ที่คนอื่น และตอนนี้เรากลับมาที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเราเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาเริ่มยืนยันรหัสนิดเดียวนะคะ ตรงสิ่งที่เรารู้ว่าเบื้องหลังมันคืออะไร ตรงนี้ล่ะค่ะ เวลาที่ความรู้สึกของเราเข้าไปถึงเหตุที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในระบบวงจรชีวิตทั้งหมดแล้วด้วยความเข้าใจเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ไขสาเหตุตรงนั้น แล้วใช้ความรู้สึกที่เราเข้าไปถึงเบื้องหลังนะคะ แล้วความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้นกับเราในทันทีเลยก็คือความรู้สึกที่เรามีคุณค่าปรากฏขึ้นทันที ยกตัวอย่างนะคะ ประสบการณ์ชีวิตเนี่ย ต่างคนเราต่างก็มีกันมากมายทีเดียวเลยค่ะ <laughs> วันนี้ขอ ขอเจาะลงไป ขอเจาะรหัสลงไปแค่เรื่องเดียวนะคะ เป็นเรื่องเดียวที่สำคัญและใหญ่มาก มันก็คือ เรื่องของความรักนะคะ ถ้าหากว่า เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย เบื้องหลังเหล่านั้นน่ะ มันก็คือการขาดแคลนความรัก โอ้โห อันนี้เลยที่ถ้าหากว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันเข้าไปถึงความรู้สึกของความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ความรักของคุณพ่อคุณแม่ ที่ถ้าเราเข้าไปรู้สึกรับรู้แล้วก็ซาบซึ้ง และสำนึกรู้คุณได้ นับตั้งแต่ต้นเลยที่เราเป็นที่รักมา จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้เลยที่ทำให้เรา รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเราเอง ส่งผลให้ ความเชื่อของเราเปลี่ยนนะคะ และความไว้วางใจกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการศรัทธาตัวเราเองและจะส่งผลไปที่ความมั่นใจในการใช้ชีวิต ในเมื่อความเชื่อเปลี่ยน แน่นอนค่ะ การกระทำของเราเปลี่ยนนะคะ โดยอัตโนมัติ เพราะเราจะรู้ได้เองแล้วเลือกได้เอง และที่สำคัญเราจะไม่เลือกค่ะ ที่จะกลับไปทำแบบเดิม เพราะถ้าเป็นเรื่องความรักแบบเดิมมันหมายความว่า เราทำทุกอย่างออกไปจากการขาดแคลน ความรัก เพื่อให้ได้ความรักกลับมา เพราะฉะนั้น เวลาที่เราส่งออกไปหรือว่าทำหรือเชื่อจากความขาดแน่นอนค่ะ กลับไปดูผลลัพธ์ในชีวิตที่ผ่านมาที่เราเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต กฎทางวิทยาศาสตร์เราก็จะได้รับสิ่งที่มันขาดกลับมาด้วย นึกออกแล้วนะคะ ถึงตอนนี้เนี่ยโหรหัสมันจะถูกถอด ปั๊บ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  เป็นสมการที่เราเข้าใจได้เลย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆ แล้วเราเริ่มที่จะ สร้างชีวิตใหม่ของเราด้วยความรู้สึกที่เรามีพลังจากตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องไปพึ่งพิงคนอื่น และไม่ต้องไปอิงอาศัยวัตถุธาตุอื่นๆนะคะ เรามีอยู่แล้วข้างใน รู้สึกได้เลยค่ะ ถึงตอนนี้ก็ หายใจเข้ายาวๆลึกๆแบบโอ้โหสดชื่นมาก ไม่เคยหายใจได้ยาวลึกและทรงพลังได้ขนาดนี้แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกด้วยความรู้สึกที่ มันเป็นรอยยิ้มบางๆและเป็นพลังของความรักที่เราเริ่มรู้สึกได้แล้วค่ะ และนี่คือการที่เราถอดรหัสแล้วเริ่ม confirm รหัสชีวิตของเราด้วยตัวเราเองนะคะ และนี่แหละค่ะสิ่งที่ เชื่อว่าเราทุกคนปรารถนาที่เรา ต้องการที่จะมีชีวิตแบบนี้ด้วยความรู้สึกที่มันเต็ม สำคัญนะคะ มันเต็มไปด้วยความรักที่ออกไปจากความรู้สึกที่ทรงพลังข้างใน แล้วออกไปสร้างสรรค์สิ่งดีงามหรือว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำให้ได้ความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่ปรากฏขึ้น เพราะเราเชื่ออยู่แล้วว่าเราทำได้นี่คะ ความง่าย ก็จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ นี้เวลาที่ มุมมองที่เรามันสำคัญตรงนี้ค่ะ ในการที่ confirm รหัสอะค่ะ เพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ยเราเรารับผิดชอบเอง มันสำคัญตรงที่ว่าเราอะ ยอมรับ ทุกประสบการณ์ชีวิตก็เท่ากับว่าเรายอมรับ คุณค่าในตัวเราอะได้เลย ตอนนี้เลย ยอมรับได้เลยนะคะ แล้วเราจะเริ่มเห็นความดีของตัวเองอะมาเลยค่ะ แล้วจากจุดนี้ไปเราสามารถที่จะตั้งต้นที่เราอะอยากทำ เอ้ยโทษค่ะ ลงมือทำ สำคัญที่ลงมือทำ ด้วยความความรู้สึกที่เราไว้วางใจตัวเอง แล้วเริ่มทำไปตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย แล้ว ไม่ว่าการที่เราเริ่มต้นเนี่ย ไม่ว่ามันจะมันจะ ผิดพลาดไปบ้าง ล้มเหลวไปบ้าง อันนี้ถือว่าสองคำนี้เป็นกระบวนหนึ่งในกระบวนการของความสำเร็จเลยนะคะ และในเมื่อเราไว้วางใจตัวเองแล้ว เราสามารถทำได้ง่ายขึ้น แม้ว่าสิ่งนั้นเราจะไม่เคยทำมาก่อน และเราสามารถทำให้สำเร็จคือได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำ อย่าลืมนะคะว่าพลังที่ ที่ยิ่งใหญ่มันมีอยู่แล้วในตัวเราโดยเฉพาะพลังของความรัก และให้รู้เลยค่ะว่าเรา เป็นที่รักมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ ความเข้าใจอันนี้จะทำให้เราเข้าใจทุกๆอย่างในประสบการณ์ชีวิตของเราและสามารถที่จะให้อภัยตัวเราเองได้อย่างหมดจดได้อย่างงดงาม แล้วกลับมามีพลังที่ยิ่งใหญ่เริ่มที่จะไปต่อและสร้างสรรค์ชีวิตของเราได้นะคะ ปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งจิตไว้ดีงามแล้ว ขอให้ได้รับความสำเร็จได้ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ